เลย
เออสามารถสร้างเป็นโอกาสธุรกิจได้
เออ
อืมเนี่ยค่ะคือเราเราบริษัทเป็นรุ่นส่วนกับบริษัทแอมเวย์แล้วก็มี
เออ เออ
มีระบบ N to one สอนการทำธุรกิจ
อืม
เออแล้วก็เออบริษัท เราทำธุรกิจเราไม่มีหน้าร้านไม่มีไม่มีลูกจ้าง แล้วก็ไม่มียอดบังคับ
เออ
อืม
เออ
คือเราเป็น partner กับบริษัทแอมเวย์ค่ะ
เออ
เข้าใจไหมคะตรงนี้อืม
เออ
ตื่นเต้น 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 เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูโพย
เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทเอ็มบีเออ
ค่ะบริษัทเอ็มเเป็นรุ่นส่วนบริษัทเอ็มเเนี่ยสมัครเก้าร้อยเป็นนักธุรกิจ ที่พี่แหม่มทำทำอยู่เนี่ยค่ะ
อืม
อืม เออ แล้วก็ตรงตรงไหน
อืมเนี่ยตามนี้เลย พูดตามนั้นเลย
ฮะ
พูดตามตามนี้เลย
พูด ตื่นเต้นจังเลย
เออไม่เป็นไร ครั้งแรกไงเขาฝึกไง อืม
เออถึงถ้าเป็นบริษัททั่วไปอ่ะเนาะอ่า มีโรงงานการผลิต
อืม
ต้นทุนการผลิตสี่สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นใช่ไหมอ่า
อืม
แล้วก็มีพ่อค้าปลีกพ่อค้าคนกลางหกสิบเปอร์เซ็น
อืม อืมอืม
เออ แล้วก็ผู้ผู้บริโภคคือตัวเราเนี่ยร้อยเปอร์เซ็น
อืม อืม
สมสมมติว่าเราสมมติว่าเราไปซื้อสินค้า
อืม
ยาสีฟันที่ที่เซเว่นแล้วกันนะ
ครับ
ถึงเราซื้อมาร้อยบาทใช่ไหม
อืม
ครับผม
เออที่ที่ที่แล้วต้นทุนการผลิตมันสี่สิบบาท เออแล้วก็อ่าเซเว่นพ่อค้าปลีกพวกเนี้ยค้าส่งพวกเนี้ยเอาไปหกสิบบาท
อืม อืม
เออ ถึงถึงเราซื้อซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ซื้อราคาเต็มเราไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาซื้อที่แอมเวย์
อืม อืม
ได้
อ่า
ซื้อแล้วได้เงิน
ส่วนลด
ฮะเออได้ส่วน
คืน ไม่ซื้อแล้วได้เงินคืน
ได้เลยซื้อแล้วได้เงินคืน
อ่า ถูก เอาต่อเลยต่อเลย
อ่ะ
คือก็ได้เงินคืน
อ่า
ใช่
ก็หมายถึงว่าถ้าเราซื้อสี่สิบเราก็ได้สี่สิบเหมือนกัน
เนี่ยพี่แหม่มเล่าต่อเพราะเขายังไม่รู้เดี๋ยวพี่แหม่มเล่าเล่าเล่าตามที่พี่แหม่มเรียนมาเลย
ไม่ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พี่พี่แบบว่าเราเราผลิตร้อยบาทคือว่าถ้าเราซื้อกันมาโลตัสตกสิบเปอร์เซ็นเราเราเป็นเราเป็นผู้บริโภคเราเราซื้อสินค้าร้อยเปอร์เซ็นถ้าเราซื้อซ้ำทีเอ็มถ้าเราเปลี่ยนที่ซื้อที่แอมเวย์
เดี๋ยวก็จะมีคำถาม เดี๋ยวเขาไปตอบ อ่า
ด้วย
เออฝึก
ลองยกใจเย็น
ครับครับ
ดูเป็นขำๆนะ
ครับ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 
เออเออแต่ปัญหาถ้าถ้าเราเปลี่ยนมาที่เทียมเวถึงเราก็
สบายสบายครับพี่
เนี่ยน้อง อะไรอ่ะ
อ่า ถ้าเราเปลี่ยนมาซื้อในในในถ้าเรามาถ้าเราเปลี่ยนมาซื้อใน
งงจัง
m มยกตัวอย่างก็คือ สมมติเราซื้อยาสีฟันจาก m มหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
อืม ผู้ผู้ผลิตสินค้าก็คือก็คือบริษัท m มเออแล้วก็แล้วก็อ่า ที่ไอระบบ Network N21 ก็คือระบบสอนการการทำธุรกิจให้มีรายได้ต่อเนื่องเออแล้วก็ที่ปรึกษาคือคนที่ชวนเราทำธุรกิจเอ่อคนที่คนที่ชวนเรามาก็จะสอนให้เรามีรายได้จากจากธุรกิจ MW ตัวเราก็คือจะเป็นผู้ซื้อของผู้ขายก็คือเราเปลี่ยนเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้ ก็คือเราอะเปลี่ยนที่ซื้อแล้วก็มีรายได้กลับมา จากที่ว่าเราเราซื้อที่อื่นเราไม่มีรายได้กลับมา แต่ถ้าเรามาซื้อใน m w อ่ะเรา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 เปลี่ยนที่ซื้อแล้วเรามีรายได้ เออ
เออเข้าใจไหม
ครับ
ก็
อืม อ่า โอเค แล้วก็แล้วก็ step นี้ก็คือเขาจะเข้าใจมากขึ้น ก็ไปตรงนี้
อย่าใจ
นะ
ตื่นเต้นไหนนะ คือถ้าเราเปลี่ยนวันที่ซื้อมามาซื้อแอมเวย์ใช่ไหมเอ่อมา เช่นกาแฟยาสีฟันสบู่ครีมอาบน้ำโลชั่นข้าวสาร
อ่า
เอ่อยาสระผมอะไรพวกเนี้ยหรือว่าของใช้ในชีวิตประจำวัน เราเราเปลี่ยน ซื้อที่อื่นเราไม่ได้เงินคืนเดี๋ยวมาซื้อแอมเวย์เราได้เงินคืน
อ่า อ่า
เออต้องทำ
ยังไม่ขายคือ อ่า แล้วก็
อืมเอาไปส่งเรียนพิเศษเหรอ
ไปเตะบอลครับ
อ่า เอาแล้วก็เข้าต่อเลยไม่เป็นไร
เออต่อต่อต่อเราเปลี่ยนที่ซื้อมามาซื้อในแอมเวย์ใช่ไหมเหมือนเราเราซื้ออยู่ในร้านบีใช่ไหมถึงเราเราเปลี่ยนเรียกของใช้ที่ประจำวันเนี้ย
ครับครับ
ซื้อสามพันบาท
อืม
เออ ประจำวันต่อเดือนเราเราสามพันบาทถึงอันเนี้ยเออถึงเราไปชวนเพื่อนมา
ครับ
แนะนำเพื่อน
เออแนะนำเพื่อนมามามาเปลี่ยนที่ซื้อมาที่แอมเวย์เหมือนกันตั้งยี่สิบคน
ให้เปลี่ยนที่ซื้อ
อืม
อ่ายกเอ่อยกตัวอย่างตั้งยี่สิบคน
เออ ยี่ตั้งยี่สิบคนก็เท่ากับ เราสามพันบาทเพื่อนเพื่อนมายี่สิบคนก็เท่ากับหกหมื่น
อ่า
เออหกหมื่นถึงถ้าหกหมื่นคูณยี่สิบคนเท่ากับไม่ใช่สามพันบาทคูณยี่สิบคนเท่ากับหกหมื่นใช่ไหมถึงแอมเวย์เขาให้โบนัส
อืม ปันผล
เออให้ให้ให้ปันผลหกหมื่นมันอยู่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่
เก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับห้าพันสี่นะได้
อ่าห้าพันสี่
ได้เงินคืนมาเก้าพันสี่จากที่เราชวนเพื่อนมายี่สิบคนเนี่ยมาเปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อในแอมเวย์
เออ ปกติอันถ้าเราไปซื้อที่อื่นนั้นคือ ถ้าเราเอ่อเพื่อนสมมุติว่าเราเราซื้อที่อื่นเราเรายาสีฟันใช่ไหมมันใช้ดีใช่ไหมเพื่อนถามว่าเออไปซื้อที่ไหนเราบอกว่าเออซื้อที่โลตัสเพื่อนไปซื้อที่โลตัสเราเราเราไม่ได้อะไรเลย ถูกไหมแต่ถ้าแต่ถ้าเราใช้ยาถ้าเราเอ่อเราใช้ยาสีฟันแล้วเราเราใช้ดีอ่ะเราไปแนะนำเพื่อน แล้วเพื่อนบอกว่าไปซื้อที่ไหนเรา บอกว่ามาซื้อกับเรานี่แหละ พอเพื่อนมาซื้อกับเราพี่เพื่อนเปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อเพื่อนอ่ะเปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อกับเราอ่ะ ก็คือเราวันก็คือมีรายได้จากการที่ว่าแนะนำเพื่อนมาซื้อเหมือนเรา อืม
อื
เหมือนเราเปิดร้านนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ต้องสต็อกของนั้นเออเราแค่เปลี่ยนที่ซื้อแล้วชวนคนมาซื้อเหมือนเราเราก็มีรายได้เออ
เออเออถึงได้คืนมาห้าพันสี่ใช่ไหม
อ่าได้คือมาห้าพันสี่จากการที่ว่าเราอันเปลี่ยนที่ซื้อแล้วก็ชวนเพื่อนมาซื้อเหมือนเราได้ห้าพันสี่ก็เยอะนะ มาจากของใช้ในชีวิตประจำวันเลยเราไม่ต้องสต็อกของ เราไม่ต้องลงทุนเยอะแยะ ไม่ต้องลงทุนเปิดร้าน ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่ลงทุนลงทุนเปลี่ยนที่ซื้อก็คือของที่เราซื้อในชีวิตประจำวันล่ะ มันเป็นการลงทุนเพื่อเพื่อต่อยอดเป็นธุรกิจได้ ถ้าเราทำธุรกิจอื่นเราต้องลงทุนเยอะถูกไหมแต่นี่เราก็ลงทุนกับตัวเองไงลงทุนกับของใช้ภายในบ้านที่เราซื้ออยู่แล้วอะเออ
แล้วแล้วชวนเพื่อนแนะนำเพื่อน
อ่า แนะนำเพื่อนอะ
เออ
แล้วก็ไปต่อ step ต่อไป
เออถึงกันเนี้ยคือคือแนะนำเพื่อนมา
อืม
สามคนใช่ไหม
ด้วย อืม
สามคน
อืม
สามคนเหมือนเราเราก็คือยี่สิบคนเหมือนกันเพื่อนก็ทำชวนเพื่อนมายี่สิบคนเหมือนกัน
อืม
เออถึงก็แบบตัวเราด้วยก็เป็นสี่สี่คนสี่คนคูณหกหกหมื่นก็ต้องสองแสนสี่
อืม
โอ้
เออสองสองแสนแสนสี่แล้วเอ็มบีก็ให้โบนัสเอ็มบีให้โบนัสสองแสนสี่ให้ให้โบนัสอยู่ที่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น้องเนี่ย
อืม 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 อืม
สองแสนสี่ให้โบนัสสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะกับสามหมื่นหกแต่ว่าสามหมื่นหกเนี้ยน้องดูต้องคิดเลขคือลองคิดดู
นี่ครับ
เออลองเออ
นี่ไงครับพี่หม
เออลองลองไม่น้องให้น้องคิด
อ๋อ
เอ้า
เออลองคิดดูว่าใช่ไหม
อ่าโอเค อืม อันนี้สามสามคนนี้ อันนี้ อันนี้เข้าใจไหมสามคนนี้ก็คือเราไปชวนคนที่เขาอยากมีรายได้ เออ ให้ให้เขาก็คือมามาทำเหมือนเหมือนเรา ให้เขามามามาชวนเพื่อนเหมือนเรา
เออ
เออ
แยกเขาเรียกว่าแยก
ใช่
จ้าลอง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 คนดูสองหกหมื่นคูณคูณสี่เท่ากับเท่าไหร่
หกหมื่นนั่นแหละครับพี่หม่ำ
จ้าหกหมื่นคูณสี่
เออ
คูณสี่เหรอ
จ้า
อืม
สองแสนสี่
เริ่มเริ่มหายหายเออใช่เห็นไหมสองแสนสี่
เออ เออ
เออ ถึงให้แอมเวย์ก็ให้เนี่ยให้โบนัสสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
อ่า ต้องต้องเสียงดังนะตัวตัวเลขต้องเสียงดังรายได้ต้องเสียงดัง
ใช่สองสองแสนสี่ได้มันอยู่ในช่วงไหนเนาะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไหม
สิบห้าเปอร์เซ็นช่องสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ ใช่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มันต้องแสนสองแสนเก้าใช่ไหมเออ
เออ
เออสองแสนสี่อืม แล้วก็เท่ากับสามหมื่นหกแต่ว่าสามหมื่นหกนี้เราไม่ได้ได้คนเดียวนะ เออเขาต้องแบ่งให้คนที่ติดตัวเรามาเนี่ย
แบ่งเพื่อนเรานี่แหละที่เขาอยากมีรายได้อะ
เออแบ่งเพื่อน
เออ
ใช่ไอไอเอ
อืม
เอาหา
เออไอเอห้าพันสี่ให้บีห้าพันสี่ให้ซีห้าพันสี่สามคน
เออ
อ่าห้าพันสี่คูณสามเท่ากับหมื่นหกพันสองร้อยน้อง เนี่ย เราแบ่งให้คนให้พวกไอ้สามคนเนี้ย แล้วก็ลบลบจากสามสามหมื่นหกก็เหลือ เหลือตัวเราก็หมื่นเก้าพันแปดร้อย เออมันก็
อันนี้คือคือรายรายได้ที่เราได้
เออเหมือนเก้าพันแปดร้อยแล้วบริษัทแอมเวย์ก็ให้เงินคอพัดอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ อ่า เออเงินเพิ่ม
เงินเพิ่ม
เงินพิเศษ
เออเงินพิเศษ
เงิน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 ที่ที่ที่ช่วยที่ที่ที่เป็นที่ปรึกษานี่แหละ ก็คือหมายถึงว่าที่ที่ที่ช่วยที่ช่วยสอนให้เพื่อนนั้น มีมีรายได้เหมือนเรา เออ คือเงินเพิ่มอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ อืม
อืม
ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นก็ห้าห้าสิบเปอร์เซ็นของหมื่นเก้าพันแปดร้อยก็จะกับเก้าพันเก้าใช่ไหม
อืม
เออ เนี่ยห้าห้าสิบเปอร์เซ็นของของตัวนี้นะ
ครับ
ของของที่เราได้ก็ให้เพิ่มมาอีกห้าสิบเปอร์เซ็นก็จะกับ
ครับ
อืม
สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยดีไหมให้ให้เงินคอพัดเพิ่มมาอีกห้าสิบ
อืม
อืม
เปอร์เซ็นต์อยู่นะ
ครับ
เยอะ
อืม
อืม
เริ่มต้นแค่เปลี่ยนที่ซื้ออย่างเดียว อืม
อืม
ใช่
แล้วก็เรียนรู้กับกับระบบ ระบบสอนการสร้างธุรกิจ เออ MB ก็คือ MB ก็คือบวกด้วยระบบเป็นระบบสอนการการสร้างธุรกิจ
อืม
ให้มีรายได้ต่อเนื่อง
คือคือว่าเอ็มเมันมีหลายระบบเนาะแต่ว่าที่ที่ที่ของพี่ระบบ
เออ
N21
เออ
เอ็มเมีหลายระบบในทั่วโลกนี้
เออ
แต่ว่าของเราเป็น N21 นะ
อ่า Network Into One
อืม ใช่
อ่า แล้วก็ต่อเลย
ยอดยอดต่อยอด
N21 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่นอีกทีใช่ไหมเพราะว่ามี เวลา
Network Into One ก็คือถ้าถ้าถ้าอยากศึกษาต่อก็คือเอ่อก็จะจะมีห้องเรียนให้เรียนรู้ที่เอ่อหลังโรงแรมลาปิโนข้างธนาคารกสิกรไทย
ใช่ ฮะ
ไม่รู้จัก เออ
อ่าฟังคำ
ที่เขา
ก็
พูดจานี่แหละ
หลวงเนาะ
ก็มีคนหลากหลายอาชีพนะ ไปเรียนรู้นะ มีทั้งข้าราชการที่ทำคู่กับงานประจำอ่าแล้วก็พนักงานประจำเอ่อเจ้าของธุรกิจอ่าคนที่เกษียณแล้ว ก็อยากมีรายได้เอ่ออยากมีธุรกิจที่แบบไม่ต้องไม่ต้องลงทุนก็คือก็ก็มาศึกษาเรียนรู้ ก็มีคนหลากหลายอาชีพ นักศึกษาอะไรก็ก็มามามาเรียนรู้ด้วยเออ
ตัวแทนนะ
คะ
ตัวแทน
เนี่ยใช่
ตัวแทนมันตัวแทนนะ
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนไอ้นี้มันเป็นเราเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมด้วยเราเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แหม่มจะพูดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะเข้าใจมากขึ้น อ่ะต่อเลย
ค่ะ แล้วก็สร้างเครือข่ายเป็นยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นคือว่าเราเรามีมีเพื่อนสามคนแล้วใช่ไหมถึงก็ทำเหมือนเราเขา
อืม อืม
อืม
ก็ไปชวนเพื่อนมาอีกสามเหมือนกัน
ครับ
เออ
อืม
เอก็ชวนมาสามคน
อืม
ยอดหกหมื่นคนละหกหมื่นหกหมื่นหกหมื่นบีก็ก็สามคน
อืม อ่า
เออ ทั้งหมด
อ่า
ทั้งหมดสิบสองคน แล้วก็รวมตัวเราเป็นสิบสามคนใช่ไหม
อืม
ครับ
อืม
เออ ก็สิบหกหมื่นคูณสิบสามก็เท่ากับเจ็ดแสนสี่ยอดยอดรวมกลุ่มใช่ไหม
อืม อืม
ถ้ายอดรวมกลุ่มถึงเจ็ดแสนสี่แอมวี.